เรามาดูวิธีการล้างประวัติการรับชมของ YouTube นะคะ อันนี้มีประโยชน์ก็คือเวลาเราค้นหาอะไรเนี่ย มันจะอยู่ในเครื่องเรา มันทำให้เครื่องเราหนัก อันนี้จากมือถือนะคะ พอตอนนี้เราก็เข้าไปหน้าเรา กดหน้า YouTube นะคะ เข้าไปหน้าเรา ก็จะมีเสร็จ เราก็ไปเขี่ยไปเอาตรงที่การตั้งค่านะคะ ตั้งค่าปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เรา เราก็ไปดูเลื่อนไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ประวัติและความเป็นส่วนตัวนะคะ เข้าไปมันก็จะมีประวัติการดู ประวัติการค้นหา ประวัติหยุดประวัติอะไรพวกนี้ เราก็ล้างประวัติการค้นหา ล้างประวัติการค้นหาปุ๊บ มันก็ล้างให้เราละ อีกอันนึงก็คือล้างประวัติการดู เราก็ปึ๊บ อันนี้ก็คือไม่มีข้อมูลละ ที่เราเคยดูมาในหน้า YouTube เนี่ย เกลี้ยงเลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เข้าไปหน้าเราเหมือนเดิม แต่ว่าไปตรงคลังวิดีโอ มันก็จะมีขึ้นมา ประวัติการเข้าชม การดาวน์โหลดอะไรพวกนี้ เราไม่ต้องไปสนใจ เราก็ประวัติการเข้าชม ไม่มีแล้ว เพราะเมื่อกี้เราล้างไปหมดแล้ว สองอย่าง แต่ทำได้เหมือนกัน มันจะไปหน้าเดียวกัน เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ